อยากบวกโว้ยต้นไม้มึงห้าวเหี้ยอะไรเยอะ มึงห้าวเหี้ยอะไรเยอะต้นไม้มึงหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวเราเหยียบไปเลยนะ เหยียบต่อเลือดไปเลยไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวมันก็ นี่มาดิ อ้าวตกเครื่องตกเหรอ มาดิครับอะไรคืออะไรอะผมไม่ได้คิว มาดิครับ
が
เราตามไปเลยตามไปเลยเรามี execute อยู่นะแต่ผมว่าไม่ต้องใช้นะครับเราไปเล่น fight อื่นดีกว่า โอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับเราได้เปิดตำแหน่ง offlane มานะครับผมเราเปิดมาเป็น Veres นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแพนด้านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลาผมเล่น Veres offlane เนี่ยผมเดินเกมยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีสู้กับแพนด้ายังไงนะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
ไป อย่างแรกเลยเวลาเราเจอแพนด้าเนี่ย เราต้องรู้ว่าต้นเกมเนี่ยเราสู้ได้นะครับ แล้วคืออะไรมึงลงอะไร carry เออนะครับเราจะออกมาเป็นรองเท้าก่อนนะครับ การปรับนะครับผมจะปรับเป็นอ่าอันที่สองนะครับผมหรือว่าปรับใกล้สุดดี อันที่สองละกันนะครับผม ต้นเกมเนี่ยเราสู้ได้นะครับแล้วคืออะไรอะเพื่อนแล้วคือเพื่อนมาทำไมโอเคน่าจะมาแค่แบบ ตัวนั้นผมเราสู้ได้นะครับช่วงต้นเกมนะแต่เราเกี่ยวไม่โดนไม่มีใครเห็นแต่เวลาเรา trade เลือดได้โบดีนะครับ เรา trade เลือดได้อยู่เรามี skill ดูดเลือดนะครับเอ้ยไม่ใช่ skill เขาเรียก passive นะครับ เราก็รีบเคลียร์ก่อนเลยนะ เอ้ยแพนด้าไปแต่เราไม่ได้ไปด้วย แต่ไปตอนนี้ดีไหมโอเคไม่น่าดีนะครับเพราะว่าไม่มีไฟละ
しみったれた花火ですこと。
พอเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมกลับมาเอานกนะครับ
もっと盛大にしなくては。
นี่ เกมนี้เราจะออกเป็นรองเท้าสั้น กายภาพนะครับผมเพราะว่า ซี ซี เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เอา
妖怪と契約
เดี๋ยวเรารีบเคลียร์คลิปแล้วมาดิ
彼らと同じ側に立っているとは
มาดิ โอ้ skill ไม่โดน what the fuck เราเป็น execute นะครับเรา trade ได้นะ แต่เราไม่มี skill สองนะ เฮ้ย โอ้ยไอ้เชี่ยไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้ skill ไม่โดนเลย สวยผม skill ไม่โดนเลย skill หนึ่ง skill สองก็ไม่โดนเลย
桜差し。
อืมแต่เรายังสู้ได้นะครับเราได้รองเท้าเกราะแล้วเราเป็น execute นะเราเลยกล้าเล่นนะ เฮ้ยแพนด้าไปอีกแล้ว โอ้ยแต่เพื่อนเราไม่มารับกลางยังไง
ひな祭りは毎年祝うことが
โอเคเราต้องไปรับแทนแล้วนะครับถ้าอย่างนี้
こんなチャンスはまたとありません。
เราต้องรีบเคลียร์แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนนะให้มันสี่ก่อนนะ ตรงบนเนี่ยมีไฟแน่นอนนะครับ ไอสัตว์เลยหลบทันอีก เดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันอุ้ยอุ้ยขอโทษด้วยนะ โอ้โหสตันไม่โดนเลยเรียบร้อยแตก โอเคแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอามังกรอยู่แล้วก็ป่าเราลงล่างเว็บเว็บกลางมีคลิปนะครับ
さあ、ひな祭りパーティーの
เว็บล่างเราไปไม่ทันละเดี๋ยวเราไปเล่นไฟกับเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ เราสั่งลุยไปเลยครับเสียสั่งลุยไปเลยนะครับยังไงเราก็มาครบพร้อมเลือดพร้อม skill ว้ายมึงจะมี skill หลบอีกแล้วเหรอกูจะ execute ลัดมึงกูจะ execute ลัดมึงกูหมั่นไส้เดี๋ยวเรารีบไปเคลียร์กลางแล้วก็ลงล่างเลยนะเคลียร์กลางลงล่างเลยนะครับผม
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみません。
skill ไม่โดนเลยอ่ะผม skill shot ไม่โดนเลย skill shot ไม่โดนเลยไม่มี execute เราด้วยเออเดี๋ยวเรารีบเคลียร์เลนเลยนะรีบเคลียร์เลนแล้วเติมเพื่อนเลย
しみったれた花火ですこと。
skill ไม่โดนเลย skill ผมเคลียร์เสร็จเติมกลางนะครับ
もっと盛大にしなくては。
แต่ก็ต้องระวังตรง L ขวานะฝั่งตรงข้ามอาจจะโซนไว้พยายามอ้อมดีกว่านะครับแล้วก็นี่ไง
蛇の突撃。
มาดิมาดีแพนด้ามาดีเราพยายามกดดันอ้าวเขา warp ใส่เราด้วยโอเคเดี๋ยวเจอนาคอสเหมือนจะเอียงมาล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง safe หน่อยนะ
妖怪と契約し
ผมจะ safe เลยแล้วกันเพราะว่าเหมือนนาคอสเนี่ยเอียงล่างนะครับ
彼らと同じもの。
การ save แต่ก็มีการกดดันอยู่นะครับโอเคโอเคเราเอามังกรนะครับตายไหมซิลมานะมึงโดนซิลนะมึงโดนซิลซิลแล้วซิลไม่ ulti ซิลซิล ulti แล้วไม่ ulti ส่วนละเพื่อนโอ้โหเฮ้ยซิลเรา
できるが、こんなチャンスは
ซิล โอเคมาดิ
またとありません。
ฝันดีครับน้องเอาดิต้นไม้ของพ่อเหรอมาดิต้นไม้อย่าผลักครับป้อมต้นไม้จ๋ามาดิครับดึง
蛇の導き。
มาดิครับไม่ซาต้ามานะครับไม่เล่นไม่ได้ซาต้ามาโอเคตอนนี้เราก็เหลือเลือดครึ่งหลอดผมจะ trade กับแพนด้าดีไหมงัดมาเพื่อนแต่ซาต้าอยู่อ่ะผมไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ซาต้ามันบินโฉบเราแตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง safe safe เลยนะ
クイレン様のた めならどんな犠牲も惜しみませんわ。
safe safe เลยครับซาต้ามันจะบินโฉบเรานะ อย่าคิดในป้อมเลยนะครับ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
โอเคเดี๋ยวเราเอ้ยตรงนี้เกิด fight เดี๋ยวเราไปรอซ้อนเพื่อนก่อน
ひな蛇の突撃。
โอ้ยแพนด้ามันหลบแล้วแล้วว่า
クラオリ。
โอ้ยแล้วกูไม่ได้ stack สามโอ้ยไอ้เชี่ยอะไรอ่ะโอ้แล้วเราก็แตกครับโอเคแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่าเว็บล่างเนี่ย
さあ、ひな祭りパーティーの始まりですよ。
คลิปยังไม่ดันนะแต่เว็บกลางโดนเราต้องไปรับกลางก่อนแต่ป้อมกลางแตกแล้วก็ปล่อยแม่งเดี๋ยวเราเอาล่างก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ต้องขอบอกก่อนว่าผมอัพ skill ผิดนะครับผมไปอัพหนึ่งนะแต่จริงต้องอัพ skill สองนำนะครับพอดีมันเป็นความเคยชินนะครับ
よ
และตอนนี้เราก็จะออกเป็นตัดเลือดนะครับเพราะว่าต้นไม้ของพ่อดูดเลือดแล้วก็แพนด้าก็ดูดเลือด
と同じな。
โอ้ไม่มีใครเห็นโอ้ อะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลย What the hell ช่วยด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเกมตามไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา
しみったれた花火ですこと。
ฟาร์มก่อน นะครับแล้วก็หาจังหวะเหมือนเดิมการเงินเราก็ไม่ได้แย่นะแพนด้านำเราแค่
もっと盛大にしなくては。
อ่าสองสามร้อยนะครับไม่ได้แย่โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกลางก่อนแล้วกันนะครับเหมือนจะมีไฟใหญ่
クイレン様のためなら
ต้นไม้ของพ่อมึงต้องแตกแล้วช็อตเนี่ย
どんな犠牲も惜しみません。
ต้นไม้ของพ่อต้องตายแล้วนะครับผมมานี่มานี่ต้นไม้โอ้ยไล่ต้นไม้มันหนีไปได้อ้าวยังไงแล้วยังไงแล้วทีมกูไปเอลสู้โอ้โอ้โอ้โหแม่งยังมียังมีล้างอีกโอ้ยต้นไม้แม่งจีนคิวนี้ต้องเป็นของผมแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่มี skill สองแล้วทีนี้ไม่มี skill สองกูอย่างชอบตัวเองเลยโอเคนาเขาจะปิดนะครับแพนด้าก็จะปิดเดี๋ยวเรายังไปหาเพื่อนก่อนแล้วกันช็อตสำคัญผมไม่มี skill สองถ้ามี skill สองที่ไบโอแตกเลย
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
นาคอสอยู่ตรงนี้นะครับ
こんなチャンスはまたとありませんわ。
อืมเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับเคลียร์กลางแล้วก็รอ skill shot มันไส้ว่ะอยาก skill shot นะแต่แม่งโดนซาต้าบินสวนแตก
妖怪と契約しているから。
ไม่แน่ไอสัตว์กูเล็งนานละแพนด้ากำลังจะมาเติมนะครับเดี๋ยวเราต้องเก็บ skill รอรับเพื่อนเราด้วยนะเพื่อนเราน่าจะโดนแพนด้าเยี่ยมกามอมโอเคแล้วไวโอมานะครับช็อตนี้เราต้องถอยก่อนอืมเดี๋ยวเราพยายามโฟกัสไวโอนะโอ้ยโอ้ยต้นไม้ชิบป่วนชิบหายเลยถอยเลยนะครับอย่างนี้ไม่มี skill โฟกงโฟกัสอะไรแล้วต้นไม้ขัดจังหวะผมบ่อยมากเลยว่ะอืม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 ตอนนี้เว็บบนกำลังเข้าเดี๋ยวเราไปรับเว็บบนก่อนละกันนะครับ
ひな祭りの桜餅が
แค่ต้นไม้แม่งขัดจังหวะกูเยอะจัดเลยมาดีๆต้นไม้ของพ่อมานี่ดีโอ้แล้วก็รอดอีกแล้วทีเดียว
大好き。
What the hell อะไรไม่เป็นใจเลยนะครับคนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มต่อนะครับเดี๋ยวจังหวะมันก็มาหาเราเองนะไม่ตายเหลือเลือดกระดุกกระดิกนิดเดียว skill shot แล้วก็โบะแล้วก็โดนสวนไงล่ะโอ้ขอโทษโอเคแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วจะเห็นว่านาคอสเนี่ยทำเลนล่างนะแล้วเพื่อนเรา fight อยู่ตรงกลางเราควรไปเคลียร์เลนล่างก่อนนะครับ
さあ、始まりですよ。
เดี๋ยวดักนาคอส skill นะอ้าวไม่เอ้ยสะบัดไม่โดนหรือเปล่านะไม่เป็นไรครับอืมออกอะไรดีวะของการสักชิ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเลนกลางก่อนนะครับตรงกลางเหมือนจะมี fight
しみ
แต่ผมไม่กล้าเปิดก่อนนะเว้ยผมเปิดก่อนแล้วโดนซาต้าบินโฉบผมตายเลยนะแม่งแบบ
もっと盛大にしなくては。
ไม่ได้เสี่ยงมันอะเราจะขึ้นเป็นทอยต่อเลยแล้วกันนะครับแม่งซาต้าบินโฉบคุณดีนัก เว็บบนตกอีกต้องไปรับเว็บบน
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみません。
ไปรับเว็บบนนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆหาจังหวะเล่นละ ต้นเกมโคตรพลาดเลยพลาดเยอะจัดผม เคลียร์มังกรไอ้เคลียร์มังกรก่อนนะ
桜差し。桜織。
เคลียร์มังกรก่อน ทำเว็บทำวงทำเว็บอีเฮ้ยต้นไม้แม่งโคตรป่วนเลยว่ะเกมนะ โอ้แล้วต้องการเกิดไฟอีกต้องไปรับกลางก่อน แพนด้ามาไหมแพนด้ามาดิแพนด้ามาดิ
ひな祭りの桜餅が大蛇の突撃。
แพนด้ามาดิ ว้าวยี่ มือเร็วกันนักนะ เจ๋ skill ด้วยเฮ้ยกะจะแบบกระโดดแทง โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นล่างก่อนนะครับผม อยากบวกโว้ยต้นไม้มึงห้าวเหี้ยอะไรเยอะ มึงห้าวเหี้ยอะไรเยอะต้นไม้มึงหลายรอบแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนก่อนยังไงมีฝั่งไหมไม่มีฝั่ง ตอนนี้ยังไง โอ้ไม่มีอันติด้วยดิ ไม่ทันนะครับ
しみったれた花火ですこと。
อืมไบโอยิงคลิปตัวนี้ไหม
もっと盛大にしなくては。
ไม่ยิง เดี๋ยวคลิปเลยแล้วกันนะครับ เลนล่างเราตกเดี๋ยวเราไปทำล่างก่อนแล้วกันนะครับ โอ้แล้วเอลสูเราโดน นาคอส solo queue เรียบร้อยนะครับ เป็นนาคอสน่าจะมาแล้ว เห็นมาดิมึงก็มาดิ โอ้ยหลบเก่งกันจังวะมาดิ เอ้ยแม่งเดี๋ยวมึงโดนกูนาคอส เดี๋ยวเราไปรีเลยแล้วกันนะครับรีแล้วก็รอกันกลางนะเช็คกลางกันไว้ก่อน ตอนนี้เงินเรานำแพนด้าอยู่นะครับไม่ต้องห่วง แต่ late game เนี่ยเราก็จะเริ่มจะสู้ไม่ได้แล้วถ้าเรา skill ไม่โดนนะ
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみません。
ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามต้องมานะครับเราต้องลองมันดูไบโอใช่เอไบโอ โอ้โหแม่งมันรู้ไอ้สัส
桜差し。
ผม skill shot ไม่ค่อยโดนเลยครับถ้า skill shot โดนน่าจะดีกว่านี้เยอะ
ひな祭りの桜餅が
ไปต้นไม้มาดิกูมี X skill แล้วนะต้นไม้
大好きでした。
ต้นไม้มันชอบห้าวนะผมหมั่นไส้มากเลยมันชอบแบบ ห้าว เอ๊ะเดี๋ยวเราแบบผมอยากหา fight มากช็อตนี้ อืมแต่ก็ถอยดีกว่า เฮ้ยแต่เพื่อนเหมือนจะ fight ว่ะ แต่เอลสู่ขึ้นบนนะเพื่อน
妖怪と契約しているからといって。
เดี๋ยวเราเหยียบไปเลยนะเหยียบต่อเลือดไปเลยไม่ต้องสนใจนะเดี๋ยวมันก็
桜織。
นี่มาดิ อ้าวตกเครื่องตกเหรอ มาดิครับอะไรคืออะไรอะผมไม่ได้คิว มาดิครับ ไอ้โอ้ไอ้ไอ้แพนด้ามาดิดิ ยังไง ไม่ถึงอะดิ เราไล่ก่อนนะเผื่อเจอแต่ไม่เอาเดี๋ยวโดนสวนนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep lane ก่อนละกันนะครับผม โอ้ยแต่ไอ้ไอ้เชี่ยตัวอะไรนะไอ้บาดัม โอเคเรารีบไปรีเลือดเลยนะครับ
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
อืมจริงๆกอดสะท้อนก็ไม่แย่นะเกมนี้
こんなチャンスはまたとありません。
แต่ผมออกเป็นไอ้ชิวอฟลอสดีกว่านะครับ เราออกไนท์เพจมาละ ทีมผมด่ากันอีกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแยก ไปดัน wave ก่อนละกันนะครับ แต่ผมอยากได้
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。
dark มากเลยว่ะ แต่มันก็ไม่ได้นะเรามี เดี๋ยวอาจจะต้องรอมี execute หน่อย เพื่อที่เราจะได้ปิด damage ชัวร์ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไวโอมาอาจจะแตก แต่แม่งเอียงขวา เดี๋ยวเราไปเล่นกับบาดัมแล้วกันนะครับ
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
โอ้ย มึงก็ห้าวที่อะไรเยอะแล้วตูนสักทีนี้ เออ เรียบร้อยไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยตัวนี้แตก ตัวนี้แตก นี่เรียบร้อยนะครับ เรารอ skill สอง cooldown เสร็จนะ แล้วก็เหยียบเลย เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 โอเค เดี๋ยวรอ skill สอง มึงอะไรเนี่ย เยี่ยมตัวนี้ เยี่ยมกระโปรงนะครับ เราก็เอาต่อเลย โอ้ยเจ็บคออ้าวห้าวห้าวเหรอน้องชาย มาดิ มาดิครับ โอเค ตอนนี้เราพูดเหนื่อยอ่ะกูพูดแล้วเหนื่อย พูดจนเหนื่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราพยายามไปเคลียร์บนก่อนนะครับ แล้วก็ Dark Slayer เนาะ เหนื่อย พูดเยอะเกิน โอเค เดี๋ยวเราไปเคลียร์ Dark Slayer เอ้ยไม่ใช่ไปเอา Dark Slayer แล้วก็มาโซน Dark เดี๋ยวเราไปเคลียร์บน แล้วก็กลับมาเอา Dark Slayer ต่อนะครับ
妖怪と契約しているからといって、
แต่เพื่อนเราต้องไม่ตายนะ เพื่อนอย่าตายนะ ขอร้องล่ะ
彼らと同じ側に立っているとは限りない。
คือถ้าเราอยากได้ damage เนี่ย เราออกดาบแดงไปเลยนะ ผมไม่สน แต่พวกนั้นมันห้าม มันต้องโยนโดนผมเหยียบตาย นะครับ
桜織。
เราเคลียร์บนแล้วก็ไปเอา Dark Slayer เลยนะเพื่อนอย่าตายนะขอร้อง
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスは
โอเค
またとありません。
เดี๋ยวเราเคลียร์แล้วก็เอา Dark นะครับ execute เราสิบวิแล้วกระโดดเล่นไก่ต้นไม้ได้เลยนะ แต่การ การที่เราจะกระโดดเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าเราไม่ตายนะ
クイレン様のためなら
เราต้องมั่นใจว่าเราไม่ตายนะครับเราถึงจะกล้ากระโดดเข้าไปนะ
どんな犠牲も惜しみませんわ。
execute สิบวิ อันดัก
蛇の突撃。
โอเค โลนะ จริงๆเนี่ย เราอยากได้ Dark อ่ะ อืม เว็บล่างเราได้ละ เว็บบนเราก็ได้ละ
しみったれた花火ですこと。
เว็บล่างเราก็ได้ละ เรากระโดดไปเลยนะ แต่ต้องมั่นใจว่าออกได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย
盛大にしなくては。
ถ้าเราเข้าไปแล้วออกไม่ได้เนี่ย เกมแม่งจะแย่ เอ้ย เปิด Dark ได้แล้วเนี่ย อืมได้ โอเค เราต้องเคลียร์กลาง ถ้าเพื่อนเปิด Dark ช้าอย่างนี้ เราก็ต้อง ไปเคลียร์ wave ซ้ายแล้วนะ เพราะว่านาเขาทำ wave มาแล้วนะครับ เฮ้ยยุ้ยหนีดิ เออสวยโอ้แต่เว็บบน โอ้เห็นไหมอันนี้คือเรานอนโอ้สวยไม่แตกไม่แตกนะครับ
蛇の導き。
เคลียร์ทีมผู้ด่ากันอีกแล้วเราต้องเคลียร์บนก่อนนะครับ
妖怪と契約しているからといって、
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนเลยนะเรารีบเคลียร์เรารีบเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ
いるとは。
ต้นไม้ยังไงต้นไม้มาเคลียร์กลางไหม ต้นไม้ยังห้าวอยู่โอเคแพนด้าเติมนะครับเราต้องรีบไปเติมด่วนด่วน ด่วนด่วนถึงด่วนที่สุดนะครับ มันน่าจะโฟกัสเอลสูนะครับ
ひな祭りは毎年祝うことができるが、
เราตามไปเลยตามไปเลยเรามี execute อยู่นะแต่ผมว่าไม่ต้องใช้นะครับเราไปเล่น
まだ
fight อื่นดีกว่า execute นะ เปิด dark เพื่อนเปิด dark แต่นาเขาจะมาว่ะทันเปล่าวะ คือยุ้ยต้องมาด้วยอ่ะ เราต้องแทงให้นะ คือประเด็นเราไม่มี panic ด้วยมันคือความเสี่ยงนะ เราต้องไปไล่นะ เชื่อโอ้กูตาย โอเคแล้วตอนนี้เราก็ใกล้เกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่าเว็บบนเนี่ยสูงนะ
さあ、
แล้วก็ตรง
ひな祭りパーティーの始まりです。
Dark Slayer เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปล่อยไปก่อนตรงเลนบนนะครับเราจะไปเคลียร์เลนกลาง แล้วเราก็จะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าต้านซีซีแล้วนะ เหี้ยแม่งมือดูมันมันหลบได้หมดเลยช่างมันครับไม่ต้องสนใจ นะครับเราพยายามกดดันไม่ให้มันไปหาเพื่อนเรานะครับ โอเคเราเล่นได้นะถ้าอย่างนี้ ยังไงเพื่อนมาหน่อย
クイレン様のためなら。
มาดิเรามี execute นะครับ โอ้ยโอ้แล้วเลนบนผมมีคนไปกันไหม
โชว์ทันจิโร่หน่อยครับ
โอเคแต่มีคนไปกันแล้วนะน่าจะได้นะครับ
パーティーはまだ始まったばかり。
เฮ้ยเฮ้ยซิลไม่ใช่ไม่ไหวมั้งอุ้ยเชี่ยไม่ได้ดู โอเคตอนนี้เราก็รีบไปดันกลางหรือเอา dark นะครับ แต่แม่ง carry ไม่อยู่ดิ ทีเดียวเสื้อสวยสวย สวยก็เฮี้ยแล้วมึงต้องตายนะเราไปปิด เดี๋ยวเราพยายามเอา dark ให้ได้นะครับตอนนี้
ちゃんはまだ満
พยายามเอา dark เลยนะเราต้องได้ dark แล้วแหละเฮี้ยเปิดเลย เพื่อนเปิด dark นะครับเราจะเซตเป็นล็อกเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรก่อเกิดนะครับ เราพยายามไปโซนข้างหลังให้เพื่อนเหมือนเดิมนะ พยายามแบบ skill ไล่ไบโอนะ อ้าวไอ้เหี้ยกำลังกระโดดดักเลย เพื่อนเราต้องเอา dark อย่างเดียวนะครับไอ้พวกสองตัวนั้นอะ
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
โฟกัสไวโอ
これでパーティーは
โอเคได้นะครับ คือเพื่อนจริงๆเพื่อนเราต้องปล่อย dark กลางนะตอนเนี้ย เพื่อนเราต้องปล่อยแล้วนะครับผมปล่อยเพื่อนโอเค เดี๋ยวเราต้องพยายามใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะครับเราเล่นกับ dark ได้เพื่อนคนเราเยอะกว่าเยอะมากเลยเพื่อนไอ้ต้นไม้ห้าวเหรอ อืมคลิปไม่เข้าไม่อยากเสี่ยง เรามี execute อยู่นะครับเดี๋ยวเรากระโดดไปเลยนะ
契約しているからといって、
แต่หรือว่าจะเก็บไว้เล่นกับตัวอื่นดีแต่ผมว่ากระโดดได้แต่
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
รอแพนด้าดีกว่า ตีป้อมไป เฮ้ยเฮียโดดเลย อ่ะโดนฝั่งก็เรียบร้อยนะครับรอ skill สวยๆเลย รอ skill สวยๆยังไง มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เอาฟันหมดไม่สนลูกใครฟันหมด โอเคครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Veres เกมตามนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูเกมตาม ผมก็จัดมาให้แล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะการเล่น Veres จริงๆเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าเราผมอะไม่ใช่เราหรอกผมควรทำได้ดีกว่านี้แต่ช่วงต้นเกมเนี่ย ผม skill shot ไม่โดนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Veres โหดๆเนี่ยก็ต้อง skill shot แม่นๆแต่เกมนี้มันเป็นแพนด้าด้วยแหละถ้ามันเป็นตัวแบบพวกโอเมนหรือว่าตัวพวกไม่มี movement เท่าไหร่นะครับเราก็จะ skill โดนเยอะขึ้นนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกอร์รวมกันนะครับผมว่าผมทำอะไรไปบ้างนะสำหรับเกมนี้เราได้ไปสิบห้า kill นะครับแล้วก็ตายสี่ assist หนึ่งนะครับผม แล้วก็ item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเราออกรองเท้าเกาะแล้วก็มูลาตัดเลือดที่เรามาตัดต้นไม้กับแพนด้านะครับเพราะว่าต้นไม้กับแพนด้าดูดเลือดแล้วก็เชื้อบลอสนี้เอามากันพวกนาคอสแพนด้าล้วง combo เดียวแตกนะครับแล้วก็ขึ้นทอยกันซาต้าแล้วก็ดาบแดงนะครับผม damage เราทำไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแท้งเราทำไป ยี่สิบ แล้วก็ teamfight เราทำไป ยี่สิบหก นะครับผมโอเคหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมหากใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ